สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้สพโชคมาตลาดพิบูลรักษ์เห็นของแปลกๆก็เลยเอามาฝากพี่ฝากน้องซื้อหรอครับกะ กะบ่ได้แปลกแปลกหลายหรอกครับคือแปลกว่าการดัดแปลงได้ได้ดีนะครับสพโชคก็เลยอยากมานำเสนออยากให้พี่ให้น้องเห็นครับ แค่แค่นี้แหละครับก็บ่มีหยังมากมายครับ เห็นมันแปลกประหลาดมีของดีๆก็อยากมาฝากพี่ฝากน้องเบิ่งครับ ขอบคุณครับ เป็นรถไทยประดิษฐ์ครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ นี่แหละครับพี่น้องก็เบิ้งเบิ้งเบิ้งไปครับ สพโชคก็อยากให้พี่น้องเห็นน้ำนี่แหละครับว่าโอ้รถไทยประดิษฐ์มันเป็นยังไงครับนี่ครับ ครับเป็นรถของ พ่อตุ้ยว่าสันครับเพิ่นซื้อตุ้ยครับ ซื้อตุ้ยอยู่อำเภอเพ็ญบ่ครับ
ครับผม
บ้าน บ้านหนองตูครับเพิ่นอยู่อำเภอเพ็ญบ้านหนองตูเป็นรถขายของเก่าครับ นี่แหละครับเป็นรถขายของเก่าพี่น้อง แอดมาเห็นแปลกๆแอดก็เลยอยากให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละครับ มันขับเคลื่อนได้ยังไงนี่ครับ บ่ฮู้ว่าพี่น้องถ้าอยู่ต่างประเทศอาจสิบ่เคยเห็นหรอกครับรถไอ้ แบบนี้ นี่แหละครับลักษณะของรถครับ เป็นรถไทยประดิษฐ์ครับบ่ได้จดทะเบียน บ่ได้จดทะเบียนบ่ได้จดลิขสิทธิ์ครับ เพิ่นก็ดัดแปลงครับเป็นรถดัดแปลง เป็นรถดัดแปลงครับดัดแปลง
ได้กินไหมเนี่ยวันเนี้ยอ่ะขออีก มีอีก
นี่แหละครับเพิ่นดัดแปลงมากก็รู้สึกว่าสวยงามอยู่ครับ สพโชคมาตลาดนี่แหละครับคือมาตลาดพิบูลรักษ์มาเห็นก็เลยเห็นมันแปลกๆก็เลย อยากนำเสนออยากให้พี่น้องเห็นน้ำครับรถที่ว่าเพิ่นประดิษฐ์ได้ดีครับ ดัดแปลงได้ดีครับนี่แหละครับ ขายของเก่าพร้อมครับ มีของเก่าของโบราณนี่ยังเพิ่นก็ไปหาขายว่าซั่นเพิ่นว่า ของเก่าของเก่าหมายถึงว่าของเก่าที่เป็น พวกอ่าถ้าเป็นฝรั่งอาจจะเอิ้นว่าพวก handicraft หรือหยังจังซี่หรือว่า ก็มีพวก handmade ต่างๆเนี่ยครับ เป็นพวก handmade เก่าๆหรือเป็น ตาสั่งโบราณเพิ่นก็มีขายครับ นี่ครับมีอักมีเอิกมีหลายแนวครับ นี่แหละครับมีแต่ของโบราณของเก่าๆเพิ่นเฮ็ดขาย บนเพิ่นเฮ็ดหรอกครับเพิ่นเอามาขายครับพี่น้องครับขอโทษหลายๆบางที่สพาโชคกะอาจจะว่าผิดเพิ่นก็ดัดแปลงมาจากรถมอเตอร์ไซค์เฮานี่แหละครับ เป็นรถดัดแปลงพ่อตุ้ยเนาะครับเนาะ ครับนี่แหละครับผู้เพิ่นดัดแปลงรถ แต่ว่าอันนี้ก็อาจสิผิด กฎหมายหรือว่าผิดอันนี้ก็บ่ฮู้ครับแต่ว่าเห็นมันแปลกก็เลย มานำเสนอให้พี่น้องเบิ่งซื่อดอกครับ เห็นว่ามันแปลกดี นี่ครับเคลื่อนไป นี่แหละครับ ลักษณะของรถครับ ครับ พี่น้องคือเสียนั่นนะครับก็ครับ อันนี้ก็ เอามาฝากพี่ฝากน้องซื้อหรอกครับว่า เพิ่นบอกว่าตามฮอยอีสานครับ นี่แหละครับรถเพิ่นเป็นรถตามฮอยอีสานครับ ตามฮอยอีสานครับพี่น้อง พอตุ้ยครับ อยู่อำเภอ เพ็ญเนาะครับเนาะ อยู่อำเภอเพ็ญครับเพิ่นอยู่อำเภอเพ็ญครับนี่แหละครับพอตุ้ยครับ
อายเอาผ้าแล้วนั่นเลย
อืม นี่แหละครับ ลักษณะของรถครับ เพิ่นก็ขับเคลื่อนเพิ่นก็พารถขับเคลื่อนไปเรื่อยๆครับไปแล้วครับครับโชคดีครับ